เครื่องแกงนะครับ วันนี้จะผัด ฉ่า ปลาบึกนะครับ ไปซื้อมาจากอ่างลำตะคอง พอดีไปปากช่องกลับมาก็แวะซื้อสักหน่อยนะครับ ก็มี เครื่องเคียงดังนี้นะครับ ดูตามนี้เลย อันนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับ ต้องใส่ ดับกลิ่นคาวนะครับปลาบึกมันจะ ค่อนข้างคาว เอาพริกสดกับพริกแห้งมาตำนะครับ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดโดย ใส่ เม็ดพริกไทยลงไป ตัดคาวได้ด้วยนะครับ ในนี้เอาพอบุบๆนะครับ ไม่ต้องแหลกละเอียด เอาเนื้อปลาบึกไปล้างนะครับ น้ำส้มสายชู เกลือ ดับกลิ่นคาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นแท็กติกนะครับ ไม่งั้นมันจะเจอความคาวเดี๋ยวจะไม่อร่อย คั่วพริกที่เราตำเตรียมไว้นะครับ เอาให้หอมเลยนะครับ ไฟก็กลางๆนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับ ค่อยๆผัดไปให้มันหอม พอผัดหอมแล้วก็เริ่มใส่กระชายนะครับ ตัวนี้จะดับคาว ใส่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ช่วยได้เยอะอร่อยด้วย ผัดจนหอมเลยนะครับ เสร็จแล้วเอาเนื้อปลาที่เตรียมไว้นะครับ ลงไปเลย นี่นะครับ ค่อยๆอย่าแรงนะครับ เพราะว่าเนื้อปลาบึกนี่นุ่มเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาน้ำล้างครกใส่ลงไปนะครับ เป็นเคล็ดลับนะครับตัวนี้ แล้วก็หรี่ไฟ ช่วงนี้เริ่มไฟแรงแล้วนะครับ เลยกลางมาแล้วให้ไฟแรงขึ้น เราไม่ได้ใช้ไอ้ กระทะเหล็กนะครับ เตาฟู่อะไรพวกนั้นเราไม่ได้ใช้ แบบนี้ก็อร่อยนะครับ
ใกล้สุก
ช่วงนี้ก็ค่อยๆผัดนะครับ ไม่งั้นเนื้อปลาจะเละ
ใส่น้ำปลา
พอใกล้สุกนะครับ น้ำปลาเติมลงไปนะครับ จะได้เข้าเนื้อเข้าหนังให้ดี อร่อยขาดไม่ได้นะครับ น้ำปลากับคนไทย น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ หยอดน้ำตาลแดงนะครับ
รสดีนิดนึง
ผงนัวนิดนึงนะครับ นิดเดียว พอรู้สึกอร่อย อันนี้ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ซอสหอยนะครับ ซอสหอยนางรมใส่ลงไปนะครับ ตามความต้องการของแต่ละคน แล้วก็ใส่พริกไทยนะครับ ดับคาวอีกทีหนึ่ง ขาดแค่ไอ้ฝาเขียวนะครับ เราไม่มีนะครับ เราก็ใช้ยี่ห้ออื่นนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับ ชอบซอสหอยนะครับ ใส่เยอะๆนะครับ ทีนี้เริ่มจะสุก เริ่มชิมได้ ปล่อยให้มันร้อนๆนะครับ ให้มันสุกดีๆ ให้หนังมันกรุบๆนะครับ
มันหอม
ช่วงนี้ก็ใส่ใบมะกรูดเพื่อดับคาวนะครับ แล้วก็คนเบาๆนะครับ อย่าคนแรงนะครับ อย่าคนแรง อย่าคนแรง น้ำนี่ก็ใส่ตามที่ต้องการนะครับ ผมเติมน้ำนิดนึงนะครับ เพื่อเอาไว้ราดข้าวนะครับ ผมชอบนะครับ แล้วก็ซอสหอยอีกประมาณช้อนแกงนะครับ ช้อนแกง เกือบเสร็จกระบวนการแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ชิม แต่ผมว่าได้ที่แล้วอร่อยแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ ของสำคัญคืออะไรครับเนี่ย โหระพานะครับ ใส่ลงไปนะครับ เป็นผักได้ด้วย ลดดับกลิ่นได้ด้วย ดังนั้นวันนี้ผัดฉ่าปลาบึกอร่อยแน่นอนนะครับ ดูนะครับ ดู น่ากินมากเลยนะครับ โอ้ย หอมครับ ทนไม่ไหวแล้ว น่าอร่อยไหมครับ ดู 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 ผัดฉ่านะครับ ลำตะคอง สีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา มีเยอะนะครับ ตัวละเป็น 10 โลเลย เชิญนะครับ